สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงช่วงเลยทีเดียวนะคะเป็นคนอีสานเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ตื่นตะลึงกับฉากใช่ไหม
ใช่สนามข่าวบันเทิงของเราวันนี้เรามาอยู่ไหนคะพี่หอม
โอ้โห อยู่เมืองมิถิลาค่ะ อยู่ที่ท้องพระโรงวังสนามข่าวบันเทิงนี่เองนะคะ
ตายแล้วแต่ว่าเรามายึดนะคะพระปิ่นทองพระปิ่นแก้วแก้วหน้ามาไม่รู้อยู่หนใด
เพราะว่ากำลังเดินทางมานั่งพี่เรือมาระหว่างนี้เนี่ย
อื ม
รอฟังเราอ่านข่าวไปเพลินๆดีกว่ากับข่าวนี้คล้ายกับฉากนี้เหมือนกันกับละครเรื่องเพลิงพระนาง
ค่ะ ยังไงคะ หืม โห อลังการงานสร้างมาก
ถูกต้องชื่อนักแสดงบทบาทแค่เปิดมาทีละนิดละหน่อย
ค่ะ
โอ้โหใครๆก็ฮือฮา
อือหือ นะคะ
พาไปดูบรรยากาศวัน fitting เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะปังอลังขนาดไหน
ค่ะ <laughs>
ไปชมเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบอกว่ากระแสแรงตั้งแต่วันลองเสื้อผ้าเลยครับ ละครพีเรียดฟอร์มใหญ่ของ Ch7 สี เพลิงพระนาง ที่การันตีความเวอร์วังโดยคุณตุ๊กตาจิรดาจากค่ายกันตนา สามนักแสดงนำที่ทุกคนรอคอย อั้ม พัชราภา ยุ้ย จีรนันท์และเคลลี่ธนพัฒน์แต่งองค์ทรงเครื่องมาพร้อมกับชุดประจำตำแหน่งแห่งเมืองทิพย์บอกเลยว่าสามนักแสดงก็ตื่นเต้นไม่แพ้กับคุณผู้ชมเลยล่ะครับ
อลังการมากครับ เห็นจากชุดก็รู้เลยนะครับ และผมว่าทุกคนต้องอิจฉาผมทั้งประเทศเลยนะครับเพราะดูภรรยาผมซ้ายขวานี่สวยสุดในประเทศแล้วนะครับ
ตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้เล่นละครอย่างนี้แบบ ไม่เคยแต่งตัวแบบนี้เลยดีกว่า เป็นครั้งแรกแล้วก็ ชอบอะค่ะ ทุกคนก็สวยงาม คือชุดอ้ำก็จะไม่เท่ายุ้ยเพราะยุ้ยเขาก็ขึ้นเป็นแบบมหาเทวีเขาจะอลังการกว่าของอ้ำก็จะเป็นแบบ soft ลงกว่านิดนึง แต่การโทนสีเนี่ยจะแตกต่างกับของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของยุ้ยจริงๆแล้วชุดก็ก็จะเต็มทุกชุดแต่ว่าชุดนี้จะเต็มที่สุดเพราะว่าเป็นชุดเป็นชุดของพระนางหน่อเจ้าใช่เป็นชุดสถาปนาค่ะก็จะมีสัญลักษณ์เป็นนกยูงสีขาวด้วยสีชุดก็ดูแบบดูเป็นคุณธรรมมากทำทุกอย่างเพื่อประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบรักส่วนรวมมากกว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
สีดำก็สื่อความไม่มีคุณธรรมค่ะ
กลัวเขาไม่รู้ว่าใครดีใครร้าย
กลัวไม่รู้ค่ะ
อั้ม พัชราภามาถึงก็เข้าไปทักทายคุณเหมียวชมัยพรจตุรภุชผู้รับบทเจ้าสำเภางามทันที คุณเหมียวเคยแสดงบทเจ้าอนันทิพย์มาในเวอร์ชั่นที่แล้วนะครับ พอได้มาเห็นอั้มรับบทนี้ต่อก็มั่นใจสุดๆเลยว่าจะแซ่บไม่แพ้ครั้งก่อนแน่นอน
น้องอ้ำเขาสบายอยู่แล้ว <laughs> เชื่อว่าน้องอ้ำเขาต้องแบบว่าเล่นเป็นบทอนันทิพย์ได้ได้สนุกมากๆ แล้วก็ได้ดีมากๆ รับรองว่าคนติดทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ ดีใจค่ะ เดี๋ยวก็คงได้เจอกับอ้ำแล้ว ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับอ้ำเรื่องนี้อีก
มาดูมุมนี้กันบ้าง พระเอกเคลลี่ธนภัทรฟิตแล้วฟิตอีก อะไรหยิบจับได้ก็ต้องยกขึ้นมาบริหารแขนทันที เพราะวันนี้ต้องโชว์กล้ามล่ำๆประกบกับบรรดาภรรยาและสนมทั้งหลายนะสิครับ โอ้โห และต้องบอกว่าชุดจัดเต็มอลังการที่ดูปังๆบางชุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชม เป็นชุดที่ตัวละครใส่ในพิธีสำคัญเท่านั้นนะครับ ในตอนถ่ายทำจริงจะมีการปรับเครื่องแต่งกายให้เข้ากับเหตุการณ์ต่างๆ ตามเรื่องราวในละครแน่นอน และด้วยการเตรียมตัวมาอย่างดีของทีมกันตนาและทีมเสื้อผ้า โดยคุณป้อมแห่งร้านสบันงา ก็ทำให้การลองเสื้อผ้าแต่ละชุดใช้เวลาไม่มาก ส่วนใครดีใครร้ายสังเกตง่ายๆจากสี่ชุดได้เลยครับ สีสันสดจี๊ดต้องให้กระติบชวันกรไปเลย โอ้โห ดูนี่ inner มาเต็มในบทเจ้านางตองนวล สายตาการวางท่าทางริษยาได้ใจแฟนๆแน่
ต้องสวยที่สุด สวยทุกมุม ทุกองศา ฝากเรื่องเพลิงพระนางด้วยนะคะสำหรับแฟนๆหลายคนที่รอคอย แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเชื่อใจกระติ๊บว่ากระติ๊บจะสามารถทำได้ แล้วก็กระติ๊บจะตั้งใจให้ดีที่สุดให้สมกับโอกาสที่ได้มาค่ะ
มาดูความเป๊ะของนักแสดงท่านอื่นๆกันบ้างครับต่ายชัชดาพรสวยหวานมาในมาดเจ้านางริมบึง สองสาวโอรุ่งระวีในบทเจ้านางเกตถวา และแพรอภัสราในบทเจ้านางแก้วอากาศ ส่วนรุ่นลูกตนนวงบุญ รับบทเจ้าหลวงม่านฟ้า ยืนเคียงข้างที่สาวริธิสาในบทเจ้านางเรนุมาศเปรี้ยวทัศนียากับบทเจ้านางปิ่นมณี ได้ความสวยความร้ายจากเจ้านางอรัญทิพย์ผู้เป็นแม่มาเต็มๆก๊อฟอนุวัฒน์มาดเข้มเป็นนักรบในบทคลองภพมาพร้อมกับแจมมี่ปณิชดา รับบทเจ้านางทองพญา และจอร์จถาปนัทกับบทเจ้าประแดง
ก็เสื้อผ้านี่ก็เป็นร้อยๆนะคะ เพราะว่า เนื่องจากดาราเยอะด้วย แล้วก็มันมีองค์ประกอบเยอะแค่ผมอ่ะพี่ก็ทึ่งเขานะ รอกันมาหลายปีแล้วนะ รออีกสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ
นี่แค่อุ่นเครื่องเท่านั้นนะครับ ติดตามเบื้องหลังการลองเสื้อผ้าของนักแสดงเพลิงพระนาง ได้ที่ข่าวบันเทิงช่วงต่างๆของ Ch7 สี ยังมีช็อตเด็ดให้ชมอีกนะครับ
อ่า อัญเชิญเราสองคนไปทำผมใหม่ค่ะ
เพราะว่าผมเราเบาไปเลยนะคะ ตอนนี้ต้องบอกเป็นกระแสข้ามปีนะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะ
อืม
ที่ติดตามแต่ตอนนี้มีภาพออกมาให้ชมก็สมการรอคอยจริงๆเลย
รอกันมานานก็รอกันอีกนิดนึง
นิดเดียวเท่านั้นเอง
อ่ะไปที่ข่าว